พบสิทธิพิเศษมากมายที่แอป Blue Plus โหลดเลย
สวัสดีครับ ASP นะครับพาท่านผู้ชมมาที่สนามติลสุรานนท์จังหวัดสงขลานะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล บีวายดี ซีล ไฟว์ ลีก 2 นะครับ
เกมนี้สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยขอนแก่นเป็นทีมที่ยิงเยอะที่สุดในไทยลีก 2 ณ ตอนนี้นะครับ สงขลาครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นแซมมวลปอคันนิงแฮมครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นสิทธิชัยฉิมเรืองครับกับอเล็กฟาบิโอขอนแก่นยูไนเต็ดมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นศิริวัฒน์อิงแก้วครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นกิติชัยใยดีจับคู่กับชุนยะสุกานุมะ
เกมเริ่มครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมแล้วเป็นขอนแก่นนะครับในเสื้อฟ้าจะบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับเปิดยาวเข้าใส่ทันที สวิต เล่นสั้นๆกับชิสนุพงศ์ยิงเลยครับชิสนุพงศ์ฮู้ฮู้ซัดลูกนี้บอลแรงแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
บอลกลับตัวยิงทันทีด้วยเท้าซ้ายครับชิสนุพงษ์โชติ บอลพุ่งหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ
ยัดช่องนี้ แม่นมากครับ หยอดเข้ามาตรงกลางอาทิตย์พักอกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟของแซมมวลแล้วตามเก็บได้ครับ
หนึ่งทีแล้วก็ฮาล์ฟวอลเล่ทันที ยิงเนี่ยยิงกดลงพื้นแล้วนะครับแต่แซมมวลเนี่ยยังปฏิกิริยาไวพุ่งปัดเอาไว้ถึงแม้ว่าจังหวะแรกเนี่ยจะปัดแล้วหลุดมือแต่ก็ยังตามไปแต่ครุบจังหวะส่องเอาไว้
มาต่อครับเอกสิทธิ์ฉาวบุตร ให้บอลเลียดมาบุครีเอกสิทธิ์ตัดเลียดมาถึงตรงนี้มอสคิวโต้โอ้โหไม่ตรงกรอบ
สอดตามช่องมารับบอล เนี่ยครับ น่าจะเหลือไปประมาณครึ่งตัวครับ แต่เปิดมาได้ดีแล้วนะครับ โอ้ดูเหมือนจะไม่มีธงล้ำหน้าด้วยนะครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินชี้ธงให้เป็นลูกตั้งเตะ
แข่งช่องนี้มาถึงอาทิตย์เกี่ยวได้สวยมากแล้วปาเนชาบังเหลี่ยมดีกว่าแล้วยิงปฏิเซฟแซมมวนอีกแล้วครับโอ้โห
2 นาทีที่ทดเนี่ยเกินไปแล้วครับ
แล้วผู้สินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับสงขลา FC เสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่0-0ผู้สินให้สัญญาเริ่มเกมครับสงขลาเจ้าถิ่นได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับในครึ่งหลัง บุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ บอลชุ่มเล็งใกล้ๆครับ ไคออนมีพื้นที่เล่นของไคออนมีการยิงตรงนี้ไปตรงตัวศิริวัฒน์แล้วตามเก็บได้ครับ
เข้ากรอบ แต่ยังมีศิริวัฒน์อิงแก้วครับพุ่งปัดเอาไว้ได้ แต่ทักทายตั้งแต่นาทีแรกของครึ่งหลังเลยครับเจ้าถิ่น
นพพล บอลออกมาซ้ายครับทางฝั่งของจิรเดชยิงเหมือนกันโอ้โหข้ามคานออกไป
ดูอีกครั้งครับไม่มีใครเข้าจิรเดชลองกดด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดจังหวะนี้ บอลกำลัง
อับดุลฮาฟิดบุราเฮง ได้คอสมาหน้าประตูจังหวะขึ้นของนพรุษก็โดนไม่เต็มครับมีโอกาสได้ยิงของบุครีก็ไปตรงตัวศิริวัฒน์อีก
ของบุคลีเหลมดีครับ นี่ครับไปยิงเน้นกดลงพื้นครับ ทำให้น้ำหนักเนี่ยมันเบามันซอฟลงไปครับ
จิตสนุพงษ์ เลือกออกไปขวาสุด วสันต์ จิตสนุพงษ์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วเปิดหยอดเข้ามาแซมมวลรับหลุดแล้วตรงนี้มีโอกาสของปานเดชาติเซฟโอ้โหไปตรงตัวแซมมวลนะครับ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำขอนแก่น
ของสงขลาเนี่ยที่ดูพอจะแทน นพรุษได้เนี่ยก็สิทธิโชคพาโซแล้วครับ สนันสัมบลา
มาจังหวะนี้แล้ว ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ครับจากมอสกิโตโอ้โหเอาจนได้จากจังหวะเล่นบอลยาวๆขึ้นมาครับ
โอ้โหบทจะได้ก็ได้ดื้อๆเลยครับสงขลา เป็นจังหวะที่ไฮซันไคออนครับกระดกบอลต่อให้กับมอสกิโต้แล้วก็
นี่
หลุดเดี่ยวไปแต่บอลหนีศิริวัฒน์อินแก้วเข้าประตูไปง่ายๆครับวันนี้อย่างที่บอกไปครับ ไฮซันไคออนกับมอสกิโต้เนี่ยยืนกัน ใกล้ๆแล้วก็พยายามเล่นบอล 1-2 แล้วสุดท้ายมาประสบความสำเร็จในจังหวะนี้ครับจังหวะกระดกบอลเนี่ยเหมือนจะโดนหน้าแข้งด้วยนะครับแต่ก็ยังเพียงพอแล้วก็ดีพอที่จะทำให้ทีมเนี่ยได้ประตูแล้วขึ้นนำไปแล้วครับสงขลา
เอามาดูเพื่อนไปแล้วครับชิสนุพงษ์ ล็อกหนีเล่นได้ต่อแล้วชิสนุพงษ์หยอดเข้ามาอาทิตย์ยิงด้วยเซฟสายมวลอีกแล้วครับโอ้โห
แต่มวลปอคันนิงแฮมนี่มีลุ้น Man of the Match เลยนะครับ โดยเฉพาะจังหวะนี้นะกระโดดฟาดเลยครับอาทิตย์บุตรจินดาแต่แซมมวลยังเซฟไว้ได้ครับ
ชาญชน เอากลายเป็นโดนฉกไปแล้วครับอาทิตย์บุตรจินดาอาทิตย์เอาบอลเข้ากรอบอาทิตย์ตบย้อนขึ้นกลับมามีโอกาสถึงตรงนี้เฟลิเป้อโมริมโอ้โหไม่ตรงกรอบ
ชาญชนไปพลาดแล้วนะครับโดนอาทิตย์บุตรจินดาฉกบอลไปแล้วอาทิตย์ cut back กลับมาให้เฟลิเป้อโมริมเลยครับ
สิทธิโชค มาแล้วครับมาแล้วจังหวะโยกของสงขลายิงไม่ตรงกรอบ
ไปในกรอบเขตโทษมากกว่านี้นะครับภัสกรทำให้ต้องฝืนยิงด้วยเท้าซ้ายครับ บอลจะพุ่งผ่าน
ฟรีคิกของสงขลาครับโดยสิทธิโชคเปิดมา บอลมาถึงชาญชนแล้วบ่งตั้งไปตรงก็ไปตรงตัวศิริวัฒน์ครับ ศิริวัฒน์
7 นาทีนี้ครบแล้วนะครับ
บอลยาวของขอนแก่นครับเปิดยาวขึ้นมาให้กับเฟลิเป้อโมริม โดนตามมาประกบแล้วผู้สินเป่าจบเกมเลยครับสงขลา FC เปิดบ้านเฉือนชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป1-0ครับ